การเข้ามาทำงานกับเด็กและเยาวชนกลุ่มนี้อยู่ๆเราจะมาทำงานกับเขาเลยไม่ได้เราต้องมีมีทักษะที่จะเข้าถึงตัวเด็กกลุ่มนี้ให้ได้ เราทำยังไงให้ให้ไปนั่งอยู่ในใจเขาให้ได้ เราอะไว้ใจสำหรับเขาได้เพราะฉะนั้นการลงมาคลุกคลีกับเขามาช่วยเหลือเขาอันดับแรกคือต้องให้เขาได้มีทักษะชีวิต สำหรับเด็กกลุ่มนี้ต้องบอกตามตรงว่าบางคนน่ะไม่ได้กำหนดเป้าหมายในชีวิตตัวเขาเองเลย นอกจากว่าจะเจอคุณครูที่ลงพื้นที่นะคะแล้วก็คอย คอยแนะแล้วก็คอยแนะนำเขาตลอดอะไรเงี้ยทำให้เขาเกิดวิธีการคิดว่าเฮ้ย เขาเขาไม่ควรที่จะอยู่ตรงนี้ตลอด ชีวิตของเขานะเขาควรที่จะมี มีอะไรมาเพิ่มเติมในชีวิตของเขานะคะให้เขาได้ปรับเปลี่ยนตัวเอง คือคือบางคน เด็กบางคนคุณนางบอกเลยว่าช่วยแล้วช่วยอีกช่วยแล้วช่วยอีกจนสุดท้ายมันจุดจุดพีคในชีวิตเขาอะสุดท้ายอยู่ๆเขาก็หลุดจากระบบการใช้ชีวิตของเขาจากการใช้ชีวิตเร่ร่อนไปเลยนะคะมันมีจุด จุดพีคของเขาในในตัวเขานะคะบางทีคุณนางบอกบอกจน ตาแบบปากเปียกปากแฉะยังไงเขาก็ไม่ได้ทำตามเรานะคะ แล้วก็อีกทักษะหนึ่งก็คือในเรื่องของอาชีพถึงเขาจะใช้ชีวิตในพื้นที่ใช้ชีวิตอยู่ใต้สะพานแต่เราจะแนะยังไงให้เขามีอาชีพที่มาเลี้ยงดูตัวเองได้มันต้องเป็นอาชีพที่สุจริตนะคะ เห็นหลายรายที่เขาไปมีอาชีพอย่างเช่น มัน มันไม่ใช่อาชีพที่แบบทำงานที่หรูหราแต่เป็นอาชีพที่เขา เขาไปรับจ้างรายวันนะคะบางคนก็ไปเข็นผักในปากคลองตลาด บางคนก็ ไปรับจ้างเล่นสิงโตอะไรอย่างนี้ค่ะเพื่อมา มีรายได้แล้วก็เลี้ยงดูตัวเองนะคะ การเห็นคุณค่าในตัวเองต้องบอกว่าเด็กเด็กกลุ่มนี้ต้อง เขาไม่ได้คิดว่าพรุ่งนี้เขาจะจะกินอะไรเขาคิดวันต่อวันนะคะว่าว่ามื้อต่อมื้อต่อไปอ่ะเขาจะอยู่ยังไงเพราะฉะนั้น การเห็นคุณค่าของตัวเองอ่ะในในในตัวเด็กอ่ะ ช่วงแรกๆอ่ะแทบจะไม่มีเลย สิ่งที่ ที่ครูแดงพยายามให้เขาได้เห็นคุณค่าตัวเองคือพาเขา ไปร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมไม่ว่ากิจกรรมอะไรก็ตามพยายามที่ให้เขาได้เห็นว่าเฮ้ยตัวเขาอ่ะ ก็เป็นเด็กและเยาวชนของประเทศไทยนะอนาคตเขาอาจจะ มีหน้าที่การงานใหญ่โต เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องให้เขาเห็นคุณค่าคือทำทำยังไงก็ได้ มีวิธีการยังไงก็ได้ให้ให้เขาได้ได้รู้ว่าชีวิตเขานะมีคุณค่าเขาเห็นใครที่ ที่มากระโดดน้ำอ่ะสิ่งหนึ่งที่ที่เขาเขาทำได้คือ เขากระโดดลงไปช่วยบุคคลนั้นแล้วก็ให้เขาให้บุคคลนั้นมีชีวิตรอดทั้งทั้งที่ตัวเขาเองบางทีก็ สู้แรงน้ำไม่ได้นะคะเป็นการบอกเล่าว่าเฮ้ยเด็กและเยาวชนเร่ร่อน เขาก็มีจิตใจที่ที่เมตตาได้เห็นคนตายต่อหน้าเขาไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นครูนางเปรียบเทียบตลอดว่าการที่เด็กๆไปช่วยคน ตกน้ำ จากการที่ฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยนี่คือ นี่คือตรงนี้แหละครูนางเอามาเสริมพลังว่าเฮ้ยคุณก็ ก็มี มีสิ่งที่แบบ น่ายกย่องเป็นฮีโร่นะอะไรอย่างนี้นะคะ สิ่งที่เขาทำน่ะ เอ่อเวลาที่มีเวทีตรงไหนอะคุณนางจะพยายามพูดตลอดค่ะว่าเด็กกลุ่มนี้จนสุดท้าย เอ่อบางคนก็ได้เป็น ใบประกาศนียบัตรยกย่องว่าเฮ้ยคุณได้ทำความดีนะอะไรอย่างนี้นะคะ อารมณ์น้องๆของกลุ่มนี้ต้องบอกว่าบางทีเขาไม่มีทักษะในเรื่องของการหักห้าม บางทีเขานึกเขาทะเลาะกับใครเขานึกอยากตุบตับตุบตับเขาก็ตุบตับเลยนะคะ แต่สิ่งที่ ที่เรามามาคลุกคลีกับเขาแล้วก็บอกเขาเราพยายามที่จะให้เขาในเรื่องของ อารมณ์ให้ทำยังไงไม่ให้อารมณ์ร้อนบางทีเรามีการมานั่งพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ ผู้ใหญ่ที่ที่คลุกคลีอยู่กับเขาที่ที่ไม่ใช่ครูนางอยู่ด้วยก็จะคอยบอกตลอดค่ะอยู่เคสหนึ่งค่ะที่ที่เขาออกมาใช้ชีวิตเร่ร่อนตั้งแต่อายุ ห้าหกขวบค่ะ คือคือช่วงนั้นที่ครูนางเจอนี่คือ เอ่อ เขาเขามีการใช้ความรุนแรงตลอดเวลาที่เขาออกไปขอสตังค์แล้วก็ไปขอข้าวใครก็ตามน่ะ ถ้าถ้าเขาเข้า เขาได้ข้าวมาโดยที่ไม่ได้ดั่งใจเขาเนี่ย เขาจะใช้ความเขาจะใช้อารมณ์เป็นหลักคือเฟี้ยงเฟี้ยงเขาทิ้งตรงนั้นเลย ซึ่งซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้คือครูนางก็ก็ ได้รับการบอกเล่าจากเพื่อนๆในกลุ่มแล้วว่าเฮ้ยเด็กคนเนี้ยครู เพื่อนคนเนี้ย อารมณ์เขารุนแรงนะครูมีวิธีการจัดการยังไงซึ่งครูนางเองก็ ก็หลายครั้งที่พยายามที่จะพาเขานะคะไปร่วมกิจกรรมทุกๆกิจกรรมที่ที่ทั้งครูนางจัดหรือใครก็ตามที่จัดเพื่อให้เขาได้ได้รับการเสริมเสริมแรงเสริมพลังแล้วก็ในเรื่องของ เอ่อให้เขาได้เรียนรู้วิธีการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองนะคะซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่เราที่ครูนางพาเขาไปร่วมกิจกรรมต่างๆทุกกิจกรรมอ่ะมันมันก็มีมีส่วนที่ที่ให้เด็กๆกลุ่มนี้ได้มีการพัฒนาแล้วก็มีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะ จริงๆแล้วครูนางฝังตัวเองอยู่ ที่ ที่พื้นที่ที่ครูนางทำงานอยู่ร่วมยี่สิบกว่าปีนะคะ โครงการนี้ก็เป็นก็เป็นเป็นโครงการที่ดีนะคะที่จะมาเสริมเสริมพลังเสริมแรงให้กับเด็กๆแล้วก็ให้กับคนทำงานนะคะ เพื่อ ซึ่ง ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าบางที คนทำงานในพื้นที่เองอ่ะมันก็แบบ ทำงานวนๆๆค่ะวนๆไปแล้วก็อาจจะ มีทางออกบ้างไม่มีทางออกบ้างแต่พอเราได้มาเจอคนที่ที่คอยชี้แนะเราแล้วก็เขาหาทางออกให้กับเรานะคะมันมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็คนทำงานเองก็ก็เหมือนเหมือนว่าเฮ้ยสิ่งที่ทำอยู่มันมันน่าจะควรที่จะเอามาปรับใช้แล้วก็มาต่อยอดยังไงนะคะ ก็อยากจะบอกว่า ใครก็ตามอ่ะโดยหรือโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนไร้บ้านเข้าไปดูเนี่ยคือมันเป็นประโยชน์สำหรับเขามากเลยแม้กระทั่งกับครูนางเองก็ทำงานกับน้องๆกลุ่มนี้มานานก็ บางทีเราเราหาอะไรไม่เจอนะคะแอปตัวนี้มันก็ก็เป็นประโยชน์สำหรับคุณครูด้วยที่คุณครูที่ดูแลเด็กๆในในพื้นที่สาธารณะนะคะ